รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพุทธปัญญาภิรมย์ในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์ เวลาดีๆของทุกคนในครอบครัว
วันนี้นะคะคุณเสกสรรทรัพย์สืบสกุลหรือที่ทุกท่านรู้จักกันดีในนามหมอบีทูตสื่อวิญญาณมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากค่ะว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะในช่วงนี้
ช่วงธรรมาภิรมย์
เกิดมามีกรรมไหมครับเนี่ย มีครับแล้วเราเกิดมาทำอะไรครับ เกิดมาทำอะไร หาความสุขก็แล้วแต่คำตอบของแต่ละท่านเนาะ เราเป็นชาวพุทธแล้วกันเนาะเราใช้ชื่อว่าชาวพุทธจริงหรือเปล่าอีกเรื่องเนาะ จริงใช่ไหมถ้าจริงนะลองเราคุยกันไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทวนตรงนี้ให้ว่าเราบอกว่าเราเป็นชาวพุทธเนาะเราเชื่อเรื่องกรรมไหมฮะ เชื่อเรื่องกรรมงั้นเราเกิดมาเรามีกรรมไหมฮะ มีแล้วเราเกิดมาทำอะไรอากรรมครับ รับกรรม ใช้กรรม อะไรฮะ สร้างกรรม แต่ละอย่าง เราเกิดมาใช้กรรมอะไรนะรับกรรม สร้างกรรมด้วย ทำไมชีวิตมันแย่ขนาดนั้นน่ะ แล้วเกิดมาทำไมจริงๆทำไมเราต้องเกิดมารับรู้เรื่องพวกนี้ด้วยลองผมตั้งคำถามเล่นๆเนาะ เราบอกว่าเราเกิดมาชดใช้กรรมสมมุติแล้วกันเนาะว่าเราใช้กรรมจบแล้ว หมดแล้วเรียบร้อยเกิดอะไรขึ้นครับ ตาย เหรอ ตายแล้วหมดกรรม ถ้ามันไม่หมดนะครับ ก็เกิดขึ้นมาใหม่ แล้วก็ใช้กรรมอีกแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ ใช่ไหม ใช่เหรอ พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้เหรอครับ สอนอย่างนี้ไหม ไม่ใช่พระพุทธองค์ไม่เคยสอนให้เราเกิดมาแล้วชดใช้กรรมนะ อย่านะเราเป็นชาวพุทธอย่ามาบอกว่าเราเกิดมาแล้วชดใช้กรรมไม่ใช่นะ มันมีตรงไหนที่บอกว่าเราชดใช้กรรม ทำไมมันแย่ขนาดนั้นนะทำไมเราต้องเกิดมาต้องใช้กรรมด้วย ทำไมอ่ะ แล้วตกลงในทางพุทธศาสนาสอนเราว่าอะไรครับ สร้างความดีแล้วกรรมอ่ะ เมื่อชาติที่แล้วผมเดินไปเตะหมาตัวหนึ่งเปี้ยง แล้วเกิดมาใหม่จำไม่ได้ จำไม่ได้เลยนะจำได้ไหมเราจำชาติที่แล้วได้ไหมไม่ได้อยู่ดีหมาวิ่งมากัดเรา แล้วเราก็แบบอ๋อเพราะว่าชาติที่แล้วเราไปเตะมันมามันเลยมากัดเราอ๋อยุติธรรม อย่างนี้ใช่ไหม ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราเกิดมาแล้วชดใช้กรรมรับกรรมตามยถากรรมไม่มีนะเรื่องพวกนี้ไม่มี เข้าใจใหม่นะโอเคไหมผมเชื่อว่าที่เนี่ยครูบาอาจารย์หลายๆท่านก็มาพูดมาเล่าให้ฟังตั้งเยอะแยะแล้วเนาะไม่รู้ว่าเข้าใจกันขนาดไหน การเกิดเป็นมนุษย์ยากไหม ยากมากมีคำเปรียบเปรยว่าอะไรมีใครเคยได้ยินไหม มีเต่าอยู่หนึ่งตัวใช่ไหมเคยได้ยินเนาะทุกๆ100ปีมันจะโผล่มาแค่ครั้งเดียวเต่าอะไรก็ไม่รู้มัน เขาเปรียบเปรยเฉยๆแล้วโอ้โหกว่ามันจะโผล่มา100ปีเนี่ยก่อนจะโผล่ขึ้นมาแล้วมันต้องตรงเป๊ะกับไอ้ห่วงที่มันเท่ากับหัวเต่าเท่านั้นนะ คือบอกความน่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าการที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์นี่มันยากมากเพราะฉะนั้นถ้าเราเกิดมายากมากฟังให้ดีนะครับเราเกิดมาแล้วยากมากแล้วเราเกิดมาชดใช้กรรมมาเป็นมนุษย์แล้วเกิดมาชดใช้กรรม โอ้ยไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะเกิดมาทำไมอ่ะ ถูกปะ ไม่เกิดดีกว่าไอ้ทำไงให้มันไม่เกิดวะหรือเกิดไปอย่างอื่นน่ะแล้วต้องใช้กรรมไหม ปฏิบัติธรรมให้พ้นทุกข์งั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่า เราบอกว่าปฏิบัติธรรมให้พ้นทุกข์อะถ้ากรรมเรายังไม่เข้าใจเลยอะ ไม่มีประโยชน์นะ ถ้าเราบอกว่าการเกิดเป็นมนุษย์นี่มันยากแล้วเพราะนั้นมนุษย์มันต้องมีอะไรบางอย่างสิที่เกิดมาแล้วจัดการกับกรรมได้ถูกไหม มันไม่ได้เกิดมาใช้กรรมแล้วก็อ่ะนอนละพอละจบละตายเลยตายตายตายเดี๋ยวนี้ตาย พอใช้กรรมเสร็จแล้วอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ มนุษย์เราไม่ได้เกิดมาประเสริฐเลยถูกไหมฮะ เราประเสริฐได้อย่างไร เกิดมาตอนแวะแวะทำบุญทำบุญทำบุญ ใช่ไหม ไม่ใช่ ฟังดีๆนะในพุทธพจน์ก็มีบอกว่ามนุษย์ประเสริฐได้จาก การศึกษาเรียนรู้ฝึกฝน จริงไหม จริงปะ อยู่ดีเราเกิดมาเราพูดได้เลยไหม ไม่ได้เดินยังไม่ได้เลยจะเข้าห้องน้ำยังไม่ได้เลยกินก็ไม่ได้อย่างเดียว เราต้องฝึกใช่ปะ แล้วสิ่งมีชีวิตอื่นๆฝึกได้ไหม ได้เขาสามารถฝึกจนกระทั่งเป็นผู้ประเสริฐเหมือนมนุษย์ได้ไหม ได้เหรอ มีสิ่งมีชีวิตไหนฝึกจนกระทั่งพูดได้ สื่อสารได้พัฒนาได้ปฏิบัติภาวนาได้จนเป็นอริยบุคคล สัตว์อื่นทำได้ไหม ไม่ได้ สิ่งมีชีวิตอื่นสัตว์อื่นเนี่ย เขาสามารถฝึกตนได้ในระดับหนึ่ง ในระดับหนึ่งตามสัญชาตญาณเราเป็นมนุษย์เราไปสอนเขา ได้ในระดับหนึ่งแล้วพอ แต่มนุษย์ไม่ใช่มนุษย์เนี่ยสามารถฝึกฝนพัฒนาจนไปถึงขั้นเป็นพระพุทธเจ้าได้ ถูกไหม เฮ้ยนี่แหละคุณสมบัติสำคัญที่มนุษย์พึงจะมี เราทำแบบนั้นไหม ถ้าเราคิดว่าโอ๊ยอายุมากแล้วไม่ต้องฝึกแล้วช่างหัวมัน ได้เหรอ ได้เหรอเราก็อยู่แค่นี้ไงเราก็จะเป็นคนเนี่ยแค่นี้แล้วชาติหน้าฝึกใหม่ หน้าฝึกใหม่ไม่รอดฝึกใหม่ ถูกไหม เพราะนั้นเราเป็นมนุษย์เนี่ยคุณสมบัติสำคัญคือเราเกิดมา มนุษย์เนี่ยมีศักยภาพในการศึกษาเรียนรู้ฝึกฝนปฏิบัติมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมครับ มีประสบการณ์มากขึ้นเรียนรู้มากขึ้นพูดได้หลายภาษามากขึ้นมีความเข้าใจทำมาหากินได้มากขึ้นทุกคนเป็นเหมือนกันหมดถูกไหม นี่แหละมนุษย์จะประเสริฐได้จากการฝึกฝนเรียนรู้เท่านั้น มนุษย์ไม่ได้ประเสริฐได้จากใครโดนบันดาลมาให้ถูกไหม แล้วถ้ามนุษย์ที่ประเสริฐฝึกฝนได้จนกระทั่งเป็นบุคคลอันเป็นประเสริฐมากๆก็จะเป็นอริยบุคคลเป็นพระโสดาบันได้อยากเป็นไหม อยากก็เลยไม่ได้เป็นเนี่ยแหละ เป็นโสดาบันได้เป็นพระสกิทาคามีได้เป็นอนาคามีได้เป็นอรหันต์ได้นี่มนุษย์ฝึกได้ขนาดนี้นะสัตว์อย่างอื่นนะฝึกไม่ได้แล้วมนุษย์ที่ฝึกแล้วประเสริฐแล้วไปถึงนั้นได้มนุษย์ที่ไม่ฝึก ไม่ใช่ประเสริฐแต่กำเนิด มนุษย์ที่ไม่ฝึก เลวร้ายยิ่งกว่าสัตว์บางชนิดด้วยซ้ำ อาจจะทำความเสื่อมเสียทำความ บรรลัยให้กับโลกใบนี้ได้ถูกไหม มันเคยเห็นคนไม่ดีไหม ที่มีอำนาจมีเกิดมาร่ำรวยเลย แล้วทำความ กับอะไรก็ได้นั้นมนุษย์ต้องศึกษาเรียนรู้ต้องปฏิบัติ ถูกไหม นี่เข้าใจเนาะ มนุษย์ไม่ได้เกิดมาชดใช้กรรมเพราะฉะนั้นมนุษย์เกิดมาทำอะไรกับกรรม ทำอะไร ก็นี่ไงก็ศึกษาปฏิบัติใช่ไหมฝึกฝนเรียนรู้ว่าไอ้กรรมคืออะไรตกลงกรรมคืออะไร กรรมแบกับ กรรมแปลว่า กรรมแปลว่าการกระทำจบ กรรมแปลว่าการกระทำกรรมแปลว่าดีไหม ไม่กรรมแปลว่าไม่ดีใช่ไหม ไม่ใช่ กรรมแปลว่าการกระทำไม่เจตนาไม่ตั้งใจเป็นกรรมไหม เป็นใครบอกไม่เป็น เป็น แต่ผลของมันน้อยเดินไปมีมดอยู่หนึ่งตัวเหยียบปุ๊บไม่เห็นเลยไม่รู้เลย เป็นกรรมไหม เป็นการกระทำเกิดขึ้นแล้วชีวิตนั้นไปแล้ว เป็นแต่เราไม่เจตนาไงเราไม่รู้เพราะนั้นผลของมันเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า แม่มดตัวเนี้ย เขาต้องเอาข้าวไปให้ลูกแต่ว่าลูกไม่ได้กินลูกร้องไห้งอแง พ่อมดไปมีเมียใหม่เงี้ยเราไม่รู้ ถูกป่ะเราไม่รู้แต่ถามว่าผลมันเกิดขึ้นแล้วถูกไหมเราไม่รับรู้ ผลเกิดขึ้นไหม เกิดเราจะบอกว่าอ๋อเป็นกรรมเหยียบไปปุ๊บ ลูกมันก็ไม่รู้ พ่อมันก็ไม่รู้ทุกอย่างหายจากกันเพราะไม่เจตนาได้ไหม ไม่ได้กรรมคือการกระทำ แค่นี้เลย ดีไม่ดี มีความตั้งใจมีเจตนามากน้อยอีกเรื่องนึง ถูกไหม แค่นี้เลย เราตกลงเราอยากเกิดเป็นมนุษย์ไหม เพราะนั้นมนุษย์ฟังให้ดีนะครับมนุษย์ไม่ได้เกิดมาชดใช้กรรมนะแต่เกิดมาเพื่อศึกษาเรียนรู้อบรมให้ตัวเองเนี่ยรู้ว่ากรรมคืออะไรพัฒนากรรมเราเกิดมาพัฒนากรรม ใครชอบความจน ไม่มีใช่ป่ะจนไม่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเราเกิดมาเป็นอย่างนี้แล้วเราจะมามัวไหมว่าโอ้ชาติที่แล้วเราเป็นอย่างนี้เราเลยยอมรับชะตากรรมว่าฉันจนมันจนต่อไป ไม่ใช่ถูกไหมเห็นไหมเราก็ต้องพยายามดิ้นรน ศึกษาเพื่อที่จะพัฒนาเราให้ไม่จนอีก ถูกไหมฮะ นี่เนาะเพราะฉะนั้นมนุษย์นี่คือศักยภาพอันนี้คือเรื่องสำคัญมากๆอยากไปเป็นเทวดาไหม อยากไหม เทวดาน่าจะสบายไหม อยากได้อะไรก็ อยากกินโอ้โหเราอยากกินแล้วต้องหาเงิน ไปซื้อกินอันนี้แพงอันนี้ไม่อร่อยอันนี้อยากกินของอร่อยอร่อยไม่มีตังค์ทำไงดีเราต้องมีความพยายามใช่ไหมแต่เทวดาถ้าสมมุติเราเชื่อเนาะถ้าเชื่อนะเทวดาอยากได้อะไรก็ สบายดีไหม แต่ถ้าเราเชื่อคำของคนนี้ คนนี้บอกว่า เวลาเทวดาจะจุติ เขาก็จะมาอวยพรกันเหมือนเราอะเวลาเราจะตายหรือว่าเรากำลังแบบรู้แล้วว่าญาติพี่น้องคนสำคัญคุณพ่อคุณแม่จะตายเราก็อยากให้เขาไปสู่สุคติใช่ป่ะ สุคติคือดินแดนที่มีความสุขถูกไหมเราจะบอกว่าขอให้เป็นเทวดานางฟ้าบนสวรรค์ ก็มีคนคิดอย่างนี้ถูกไหมเราเชื่อไม่เชื่ออีกเรื่องนึงแต่บอกว่าอยากให้ไปเป็นเทวดานะให้เป็นนางฟ้านะให้ไปอยู่สวรรค์ชั้นนู้นชั้นนี้นะใช่ไหมเราก็เลยไปยัดเยียดสังฆทานให้ตอนที่เขาจะตาย ถูกไหม ในขณะเดียวกันเทวดาอยู่บนสวรรค์ จังหวะที่เขากำลังจะตายแล้ว พ้องพวกเทวดาก็จะมาแบบอ๋อขอให้ไปสู่สุคตินะเช่นเดียวกัน หมดละหมดวาระจากการเป็นเทวดาแล้วขอให้ไปสู่สุคติแปลว่าขอให้ได้ไปเป็นมนุษย์ เห็นไหม เทวดาเนี่ยอวยพรกันว่า โชคดีนะไปแล้วทำใจให้สบายๆนะขอให้ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์นะ โอ้ว้าว แต่เราอยากไปเป็นเทวดานะเทวดาบอกว่า มาเป็นมนุษย์เฮ้ย อะไรวะ เราเป็นมนุษย์เรามีอะไรที่ได้เปรียบเทวดาบ้างอะ ศึกษาได้ปฏิบัติได้สิ่งที่เหนือกว่าเทวดาเห็นได้ชัดคือมีสติมากกว่า มีความทุกข์มากกว่าได้ศึกษามากกว่าใช่ไหม ตรงอยากเป็นเทวดาทำเพื่ออะไรเทวดายังอยากเป็นมนุษย์เลย เข้าใจไหมฮะ เข้าใจไหมหรือยังอยากเป็นเทวดาอยู่ ไม่อยากเราเป็นชาวพุทธถ้าเราบอกว่าเราเป็นชาวพุทธเราเชื่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่รู้จะเชื่อด้วยความงมงายไร้สาระหรือว่าเชื่อด้วยศรัทธาแท้จริงก็ไม่รู้แหละ สอนให้เราไปเป็นเทวดาไหม ไม่สอนให้เราไปไหน ไปนิพพานนิพพานอยู่ไหนครับบอกทางผมหน่อย มีไหม ไม่รู้ไง เราก็ศึกษาตามใช่ไหม เขาบอกว่าให้ทำแบบนี้นะแบบนี้นะแบบนี้เราทำตามไหม ตามไหม ตามน่าจะถึงไหม น่าจะถึงชัวร์ไหม นี่ชัวร์ได้กุญแจมาแล้วเรียบร้อยปุ๊บเปิดเข้านิพพานเลยใช่ไหมนี่ก็คือสิ่งที่เราตั้งใจศึกษาถูกไหมฮะเพราะนั้นอยากให้ทำความเข้าใจใหม่นะว่าเราไม่ได้เกิดมาชดใช้กรรม เห็นไหมฮะเราเกิดมาเพื่อศึกษาเรียนรู้ว่ากรรมแบบนี้คืออะไรเหตุปัจจัยของมันคืออะไรแล้วจะส่งผลให้เราเป็นแบบไหนเพราะนั้นเราจะตั้งใจพัฒนา ได้ยินคำว่าพัฒนาเนาะพัฒนากรรม พัฒนากรรมยังไงเพราะบอกว่าเฮ้ยเราไม่เกิดมาชดใช้กรรมแต่เราเกิดมาพัฒนากรรม มีคำถามไหมว่าเราต้องทำยังไง หรือไม่รู้เขาบอกให้ไม่ชดใช้ไม่ชดใช้ไม่ทำอะไรละ พัฒนากรรมทำยังไง โอ้เนี่ยฟังเชื่อว่าฟังครูบาอาจารย์มาเป็นร้อยอ่ะ ทำได้ไหมไม่ทำกรรมเพิ่ม ทำไงอ่ะ ห้ามกินนะ ห้ามนอนนะ ได้ไหม แน่ใจว่าโกรธคนข้างๆแล้วไม่ด่า มนุษย์ทำกรรมตลอดเวลาถูกไหม กรรมดีก็มี กรรมไม่ดีก็มี ตั้งใจก็มีไม่ตั้งใจก็มีถูกปะแปลว่าเราหยุดในการทำกรรมไม่ได้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเลือกที่จะทำแต่ดีๆได้ไหม ได้ทำไมไม่ทำอ่ะ เอาตายละ ถ้าจะพูดง่ายๆมันก็น่าจะทำได้ถูกไหมเพราะเราบอกว่าเราเกิดมาไม่ได้ชดใช้กรรมนะเรามาพัฒนากรรมนะคำว่าพัฒนาตรงกับคำว่า ภาวนา ใช่ไหม เคยได้ยินไหม ผมไม่ได้คิดคำนี้ขึ้นมาเองนะฮะ ลองไปถ้าใครอยากศึกษาดูนะคำว่าพัฒนาตรงกับคำว่าภาวนา เคยได้ยินเนาะ มาภาวนากัน ไปวัดกัน นี่ตั้งใจมาฟังครูบาอาจารย์เรามาภาวนาร่วมกันใช่ไหม อะไรคือภาวนา นั่งหลับตา สวดมนต์นั่งสมาธิเป็นภาวนาไหม เป็นแล้วสมมติภาวนาวันละ5 ทีแล้วที่เหลือ เดินจงกรมที่เหลือ ทำงาน ทำงานกินข้าว มีสติอยู่ปัจจุบัน ไม่โกรธ ไม่โกรธ ไม่โกรธอย่างนี้ถือว่าเป็นการภาวนาไหม เอาทำไมไม่ใช่อ่ะ ใช่ไหม แล้วมีวิธีดีกว่านี้ไหม เช่น ด่าใช่ไหมตบเลย อย่างนี้ภาวนาไหม มนุษย์เราเกิดมาเพื่อศึกษาเรียนรู้ ใช่ไหม ศึกษาตรงกับคำว่า พัฒนาอะ สิกขาเคยได้ยินคำนี้ไหม สิกขา ไตรสิกขา เคยได้ยินไหม อ๋อเคยได้ยินเนาะ ท่านบอกว่ามนุษย์เราเกิดมา ให้สิกขาคือไตรสิกขาให้ศึกษา3อย่างแค่3อย่าง เกิดมาศึกษาแค่3อย่างอะไรมั่งนะไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญา แปลว่าอะไร มีศีล ไม่มีเหรอครับหรือต้องหา ศีลแปลว่าปกติ เข้าใจไหม ศีลแปลว่าปกติ ผมไม่ได้แปลเองนะ <laughs> ผมไม่ได้แปลเองถามครูบาอาจารย์ได้ ศีลแปลว่าปกติ ปกติยังไง ปกติมนุษย์เขาไม่ทำกัน ถูกไหม คุณป้าไม่พอใจผมสมมตินะหรือจริงก็ไม่รู้อ่ะจริงก็ได้ คุณป้าไม่พอใจผมเดินเข้ามาพูดอะไรไม่รู้พูดไม่รู้เรื่องเลยพูดไม่ตรงกับที่เคยเรียนรู้มา มีดแทงผมเลย ทำไหม ไม่ทำเพราะอะไร เพราะมีศีลเพราะมีความปกติมนุษย์เขาไม่ทำอย่างนั้นกันถูกไหมมนุษย์เขาหมั่นไส้ใครก็จะอาจจะด่าในใจพูดอะไรไม่รู้อย่างเงี้ยหมั่นไส้นะอย่าเจอนะตบอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็จะมีความรู้สึกว่ามันเกินไปถูกไหมฮะที่จะเดินเข้าไปแทงถูกปะ มันเกินไปเห็นไหมว่าปกติมนุษย์ก็ไม่ทำกัน เพราะฉะนั้นศีล5ข้อมันเป็นการการันตีและบอกว่าเราเป็นคนดีไหม เราเป็นคนปกติ เราเป็นคนปกติ ถูกป่ะ ถ้าใครฟังผมก็พูดเรื่องนี้บ่อยๆอะถูกไหมก็พูดแค่นี้แหละ งั้นเราเป็นคนปกติไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนดีอะไรมากมายในขณะเดียวกันถ้าเราไม่รักษาศีล เพราะฉะนั้นศีลแปลว่าปกติ ศีลและภาวนาแปลว่าพัฒนา ศีลคือพัฒนาความปกติถูกไหม เราพัฒนาความปกติหรือพัฒนาศีลพัฒนาพฤติกรรมของเราจะคิดอะไรจะพูดอะไรจะกระทำอะไรเราพัฒนาได้ดีขึ้นไหมดีขึ้นถูกไหม ไม่ฉันเป็นคนพูดตรงๆคิดอะไรก็พูดอย่างนั้นเจอขี้หน้าไม่ชอบเกลียดขี้หน้าว่ะ ทำไมตัวดำขนาดนี้ หน้าตาก็ดูจะไม่ได้เรื่องคิ้วก็สั้น คบไม่ได้ปกติเราเจอคนนี้เราพูดงี้ไหม ไม่พูดถูกไหมเราพัฒนาได้ไหม พัฒนาได้พูดจาให้มันเป็นปิยวาจาเป็นที่รักของผู้อื่นได้ไหม ได้แปลว่าศีลหรือพฤติกรรมเราพัฒนาได้ไหม พัฒนาได้คนนี้ก็เลยบอกว่าเราสามารถภาวนาในเรื่องศีลก็คือพัฒนาในพฤติกรรมของเราทำได้ไหม นี่ไงเราจัดการกับกรรมตรงนี้ได้ไหม ได้ที่เราเคยเกิดมาแล้วเป็นแม่ค้าแบบปากตลาดพูดจาด่าก็ไปทั่วเราพัฒนาได้ไหม ได้เพราะฉะนั้นเราสามารถพัฒนากรรมของเราได้ใช่ไหมโดยการทำศีลภาวนา คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราให้มันดียิ่งขึ้นได้
แหมกำลังเพลินอยู่เชียวแต่ไม่เป็นไรนะคะเราจะมาติดตามกันต่อในเช้าวันพรุ่งนี้เพราะตอนนี้ได้เวลามาเรียนรู้ศัพท์ธรรมะภาษาจีนกับน้องเป็นหนึ่งกันแล้วล่ะค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน วันนี้เป็นหนึ่งขอนำข้อคิดภาษาจีนที่น่าสนใจมาฝากให้ทุกท่านได้ลองฝึกกัน โดยเริ่มจากคำว่า ปุถุชนทั่วไป ไม่มีใครไม่เคยผิด ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า人非圣贤，孰能无过？人非圣贤，孰能无过？ไม่ลืมอดีตคือครูของอนาคต ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า前事不忘，后事之师。前事不忘，后事之师。คนที่มาเล่าเรื่องไม่ดีของผู้อื่น คนนั้นแหละคือคนไม่ดี ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า来说是非者，便是是非人。来说是非者，便是是非人。ไม่อยากให้ใครรู้ ก็อย่ากระทำ ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า若要人不知，除非己莫为。若要人不知，除非己莫为。
และ บุญกรรมตามสนอง ช้าเร็วตามกำหนด ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า善恶有报，时速有期。善恶有报，时速有期。มาทบทวนกันอีกสักครั้งนะคะ ปุถุชนทั่วไป ไม่มีใครไม่เคยผิด ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า人非圣贤，孰能无过？人非圣贤，孰能无过？ไม่ลืมอดีตคือครูของอนาคต ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า前事不忘，后事之师。前事不忘，后事之师。คนที่มาเล่าเรื่องไม่ดีของผู้อื่น คนนั้นแหละคือคนไม่ดี ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า来说是非者，便是是非人。来说是非者，便是是非人。ไม่อยากให้ใครรู้ ก็อย่ากระทำ ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า若要人不知，除非己莫为。若要人不知，除非己莫为。และ บุญกรรมตามสนอง ช้าเร็วตามกำหนด ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า善恶有报，时速有期。善恶有报，时速有期。นั่นเองค่ะ หากคุณผู้ชมมีศัพท์ธรรมะภาษาจีนเรื่องใดที่อยากให้เรานำมาฝากกัน ก็อย่าลืมสื่อสารกันเข้ามาได้นะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ 10500 หรืออีเมล address ยกวัด7@gmail.com ค่ะ
พรุ่งนี้เช้ารายการของเรายังมีความอภิรมย์ทางปัญญามามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อรอพบกันนะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางและต้องขอลาขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านให้มีความสุขทุกวันเลยนะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ